ผมคิดว่าคุณคงไม่รู้หรอกครับว่าตอนนี้ผมเหนื่อยขนาดไหนนะครับ การเดินลอด Impact ให้ทันภายในหนึ่งเพลงที่เป็นการหาเรื่องให้หอมเล่นๆดีๆนี่เองนะครับ แต่ก็ผมรู้สึกว่า ผมอยากใกล้ชิดทุกคนเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ต่อให้มันไม่ครบถ้วนก็ตาม แต่ว่าพยายามให้ใกล้ทุกคนได้มากที่สุดนะครับ นั่นคือ สาเหตุที่ผมจัด EP 02 นี้ขึ้นมาเลยนะครับ ในปีแรก รู้สึกว่ามันเล็กไปนะครับ เราก็ไม่คิดว่าพวกคุณจะมากันเยอะนะ จน EP นี้นะครับ ก็ยังโซเอาวันนี้ขอบคุณมากจริงนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะ สาเหตุที่ในทุกๆ EP เนี่ยผมพยายามที่จะ ใกล้ทุกคนให้ได้มากที่สุดแน่นอนผมกำลังทำสวนทางกับขนาดของสถานที่ แล้วก็จำนวนของคนที่อยู่ในหนึ่งงานนะฮะ ผมรู้สึกว่ามีอะไรอีกบ้างที่ผมพอที่จะ รู้สึก ให้ทุกคนใกล้ผมได้มากกว่านี้ ผมเลย กลับไป เจอเพลงหนึ่งในอัลบั้มของผมเองครับ มัน ในช่วงที่ผ่านมาของ CONCERT เนี่ยผมจริงจังมาหลายเรื่องแล้ว EP เนี้ยมาถึงจุดที่ ผมคิดว่าพอได้เห็นเพลงนั้นน่ะ มันน่าจะเป็นจุดที่ ผมพอจะเล่าเรื่อง ส่วนตัวของผม ให้ทุกคนได้ฟังแชร์ให้ทุกคนได้ รับรู้อย่างจริงจังได้บ้างแล้วใน EP นี้นะครับ ในอัลบั้มเนี่ยมีเพลงหนึ่งครับที่ ผมมาสังเกตว่าผมเนี่ย ไม่เคยร้องที่ไหนเลยครับ มันไม่ได้มาจากว่าเพลงนี้มัน ร้องยากต้องใช้เทคนิค ต้องใช้ทักษะหรืออะไรเลย สาเหตุที่มันร้องไม่ได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่า ตัวผมเองนี่นะฮะ ตอนที่ผมทำเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมเข้าใจว่า ผมสามารถ move on จากเรื่องนี้ได้แล้ว ถ้าใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่ช่วงแรกจะรู้ว่าผมไม่ค่อย ชอบที่จะร้องไห้ไปแล้วก็ร้องเพลงไปนะครับ ผมรู้สึกว่า พวกคุณอาจจะไม่ได้แบบ อยากดูผมพรั่งพรู ผมอยากสื่อสารให้พวกคุณได้รู้อะไรเงี้ยแล้วพอเวลาร้องไห้มัน ร้องเป็นคำไม่ได้ แต่ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นเวลาที่ดีที่ถ้าเกิดว่าผมได้เล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังก่อนเนี่ย ผมอาจจะร้องเพลงนี้ได้ ง่ายมากขึ้น แล้วพวกคนก็ น่าจะเป็นคนกลุ่มแรกที่ได้ฟังเพลงนี้ในการเล่นสดครั้งแรกในวันนี้นะครับ อดทนกับผมหน่อยนะอดทนกับผมหน่อยนะ เพลงนี้เนี่ยเกิดขึ้นจาก ผมคิดว่าน่าจะเป็นความรักครั้งแรกของผมเลย แล้วก็ ย้อนไปในสมัยที่ผมอายุ10 กว่าประถมปลายอะไรเงี้ย ตอนนั้นผมเป็นคนที่ ไม่ค่อย มั่นใจในตัวเอง สภาพของผมเนี่ยมัน ดูไม่ค่อยน่าเข้าหาเท่าไหร่ จนวันหนึ่งผมได้เจอ ผู้หญิงคนหนึ่งนี่แหละที่ผมคิดว่า สิ่งที่ผมรู้สึกอยู่ตอนนี้เนี่ย น่าจะเป็น ความรักที่เรามีให้กับเขานะครับ ณตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าทุกครั้งที่ผมถูกลงโทษ ทุกครั้งเนี่ยที่ผมแบบ ถูกคุณครูสั่งให้ลงโทษอ่ะผมจะชอบเสมอเลยทุกครั้งที่คุณครูลงโทษโดยการที่ ให้เราไปนั่งเรียนข้างๆเขา เพราะเขาเรียนเก่ง เขาเป็นคนที่เผื่อคุณนึกภาพไม่ออกนะเขาเป็นคน ที่ดูธรรมดามากครับเป็นผู้หญิงธรรมดามากตัวเล็กๆไม่ได้ โดดเด่นอะไรเลยในห้องนั้นนะครับ แล้ว พอเราเริ่มรู้สึกอย่างนั้นนะรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้นั่งใกล้เขาได้เจอเขาทุกวัน มันอยากไปโรงเรียนทุกวัน เริ่มอยากตื่นโรงเรียนอะอยากตื่นไปโรงเรียนไปเจอเขาอะทุกวัน แล้วทุกครั้งที่เจอเขาอะเขาก็ไม่เคย แสดงออกเลยว่าเขา ไม่ชอบเราเขารักษาระยะกับเรา เขากลับ ดูใส่ใจในตัวผมมากขึ้นเลยครับ ผมเนี่ยเวลาที่เข้าแถวหน้าเสาธงเนี่ย ผม เวลากวาดตามองอย่างเงี้ยคนเป็นพันอย่างเงี้ย ผมเห็นเขาเป็นคนแรกเสมอเลยคุณเชื่อไหม มันเป็นเรื่องที่ผมก็งงว่ามันคืออะไรมันทำได้ไงนะแต่เวลาที่เราชอบใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นในการหาเขาให้เจอเมื่อเราเจอเขาแล้วครั้งหนึ่ง ผมรู้สึกแบบนี้ผมค่อนข้างชัดเจนกับตัวเองแล้วครับว่า อันเนี้ยคือความรักแล้วแน่ๆแหละแล้ว ผมไม่เคยมีความรักมาก่อนเลยความรักจริงๆมันเป็นยังไง ถามคนอื่นๆมาเขาก็บอกว่า ความรักของมันเกิดแล้วนะ มันต้องสมหวัง ก็ถ้าผลลัพธ์ มันเป็นออกมาเป็นหลบเป็นแบบผลลัพธ์อะ ถ้าคุณโชคดีหน่อยเนี่ย รักครั้งนั้นจะเป็นรักที่สมหวังแล้วก็ ยืนยาวที่สุด ไปตลอดการร่วมทางชีวิตของคุณไปเลย ถ้าคุณโชคร้ายหน่อยเนี่ย คือคุณอกหัก คุณได้เรียนรู้ว่าความรักครั้งนี้ โอเค ฉันจะเป็นคนที่ดีกว่านี้ขึ้น หรืออะไรอย่างเงี้ย ผมมาดันไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ของ สองข้อแรกที่ผมเล่ามาเลย เพราะว่าทันทีที่ผมเริ่มรู้แล้วว่า ผม รักใครสักคนเนี่ย คนคนนั้นเนี่ยเขาดัน ให้คำตอบผมไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้ อยู่ในโลกใบนี้อีกต่อไปแล้วนะครับ นั่นเป็น รักครั้งแรกของผมเลย แล้วนะโมเมนต์ตอนนั้นเนี่ยผมอายุ10 กว่าเนี่ยผมไม่เข้าใจคำว่าโศกนาฏกรรม ผมไม่เข้าใจว่า ทำไมผม ไม่สมหวังผมไม่เข้าใจว่า ทำไมผมไม่มีโอกาสอกหัก ผมไม่เข้าใจว่า ทำไมผมถึงไม่มีโอกาสที่จะ เห็นเขา ในทุกๆวันหลังจากนี้ต่อให้ผมอยู่ในฐานะไหนก็ตามกับเขาอะ แต่การที่ถ้าพรุ่งนี้ผมตื่นมาแล้วผมไม่ได้เห็นเขาในทุกวันเนี่ย มันน่าจะดีนะ ซึ่งสำหรับเด็ก ประถมคนหนึ่งครับมีความรักครั้งแรกเนี่ย การที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นเนี่ยมันช็อกพอสมควรนะครับ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ อยู่ในความทรงจำผมมา ตลอดเลย เรื่องราวของเขาเนี่ยผมพยายามที่จะ หาเพลงไหนก็ตามเนี่ย เอาเสี้ยวหนึ่งของความรู้สึก เนี่ยที่เกิดขึ้นระหว่างผมกับเขาเนี่ย ไปใส่ในหลายๆเพลงที่พวกคุณได้ฟังอยู่เสมอเลย จนผมมาทำเพลงเพลงหนึ่งนี่แหละครับ ที่ชื่อว่า Memories นะครับเป็นเพลงอันดับ สุดท้ายของอัลบั้มนี้นะครับ เพลงนี้คือเพลงที่ มีเขาอยู่ในนั้น เต็มเพลงนี้เลยนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ทุกคนพอที่จะ เข้าใจแล้วว่าทำเพลงนี้มันร้องยากนะครับ แต่วันนี้ผมจะพยายาม ร้องให้พวกคุณได้ฟังครับยังไงลองฟังเพลงที่ ผมตั้งใจร้องให้กับเขา ด้วยนะครับ